안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กัน เริ่มที่ยอด Pre-order นะครับของอัลบั้ม DRIP ในตอนนี้จากทางฝั่งประเทศจีน ได้มีการอัปเดตมากันแล้วนะครับว่ายอด Pre-order อัลบั้ม DRIP รวมทั้งหมดจากของฝั่งจีนเนี่ยอยู่ที่ 130,830 อัลบั้มด้วยกันนะครับของ BABYMONSTER ในอัลบั้มใหม่แม่จีนเขาทุ่มทุนซื้อ ทุ่มทุนกด pre กันยอดเนี่ยทะลุ 1.3 แสนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมทั้งหมดจากในประเทศจีน แต่ว่าต่อให้จะเป็นการรวมทั้งหมดแล้วก็ตามนะครับ แม่จีนเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยยอดของ Chiquita เวอร์ชันที่เป็นปกเดี่ยวยังไม่ถูกนับรวมมาด้วยนะ เพราะว่าทางบ้าน base ของ Chiquita เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่ายอดแบบรวมทั้งหมดแล้วในตอนนี้คือเท่าไหร่น่าจะกำลังนับกันอยู่ ดังนั้นนี่คือยอดรวมทั้งหมดที่สะสมมาได้แล้วก็นับยอดได้ในตอนนี้นะครับคือ 130,830 อัลบั้ม ถ้ามีการอัปเดตปกเดี่ยว Chiquita เสริมเข้ามาเนี่ยหลายๆคนคาดว่าน่าจะทะลุที่ 150,000 กันไปเลย เดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตยอดปกเดี่ยว Chiquita เข้ามาเพิ่มเติมจะนำมาแชร์กันอีกทีนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้รวมทุกเวอร์ชันเว้นปกเดี่ยว Chiquita คือ 130,830 อัลบั้มจากทางฝั่งจีน นอกจากนั้นในตอนนี้นะครับสื่อใหญ่อย่าง BILLBOARD เนี่ยได้ออกมาพูดถึง BABYMONSTER เอาไว้ด้วย ก่อนหน้านั้นคาดการณ์ว่าเบมอนเนี่ยจะติดอันดับนะครับใน Billboard 200 และในตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมมาบอกว่า BABYMONSTER นั้นคือวง K-pop Rookie ที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี 2024 กันเลยทีเดียว Billboard เขาบอกไว้เลยนะครับ The most promising K-pop rookie of 2024 นี่คือ BABYMONSTER นะครับที่น่าสนใจที่สุด น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ และก็น่าจะเป็นปีต่อไปด้วยเพราะว่าปีหน้าเนี่ยถึงคิวเบมอนเขา World Tour กันแล้ว และน่าจะมีอัลบั้มใหม่มาอีกนะครับแฟนๆคาดว่ามันต้องมีอีกอัลบั้มหนึ่งที่จะต้องเปิดมาปังๆ และก็เริ่ม World Tour นี่คือความเลิศความจึ้งของเบมอนนะครับที่เรานำมาแชร์เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.